เพื่อนๆครับ วันนี้ผมมีผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งจาก Rapala ที่อยากมาแนะนำให้พวกเรารู้จัก ที่อยู่ในมือผมตรงนี้คือคัน Rapala Classic Vaaksy ครับ ถ้าเพื่อนๆจำได้ก่อนหน้านี้เมื่อตอนรอบ Rapala ครบ แปดสิบ ปี เรามีคัน vaaksy ออกมาครั้งหนึ่งแล้ว ในวันนี้เนี่ยผ่านมาจนถึงวันนี้นี่คือ vaaksy ตัวใหม่ แต่เราเรียกว่า Classic Vaaksy มีอะไรที่แตกต่างออกไป แน่นอนครับ เริ่มต้นจากที่เราเห็นในช่วงที่เป็นด้าม ด้ามเขาเป็นไม้ก๊อกครับ อันนี้ก็เป็นไม้ก๊อกที่แน่นพิเศษนะครับ นุ่มกระชับมือดีนะครับ ดีไซน์ที่เน้นความคลาสสิก สีสันเนี่ยจะเห็นได้เลยว่าจะเป็นแดงแบบแดงคลาสสิก ไม่ใช่แดงจัดแดงแป๊ด แต่เป็นแดงคลาสสิก โลโก้โลโก้ก็เปลี่ยนไปครับ เป็นโลโก้ที่ดูคลาสสิกอีกเหมือนกัน แต่สิ่งที่สำคัญไปกว่าตรงนั้น ตัว blank ครับ ตัว blank นี้ไม่ได้คลาสสิกตามไปเลย เพราะนี่คือ New Technology ที่เป็นเส้นใยคาร์บอนนะครับ หลาย layer เรียกว่า multi layer carbon นะครับ เอามาทำขึ้นมาเป็น blank ดังนั้น Classic Vaaksy ตัวนี้ให้ความรู้สึกที่แปลกใหม่ ที่สำคัญนะครับ ไกด์ที่นำมาใช้ อันนี้เป็นไกด์แบบ Concept O ใหม่ล่าสุดจากฟูจิ ทั้งหมดรวมมาเป็น Classic Vaaksy ตัวนี้ ตัวที่อยู่ในมือผมครับ เป็น Bait Casting Power เอ็ม แอล นะครับ Line Weight ตัวนี้หรือว่าพิสัยสายเบ็ดที่ให้ใช้ สี่ถึงสิบสอง ครับ วันนี้ผมใส่สายของ Rapala Rapinova X นะครับ ก็เอามาใช้แล้วก็เหยื่อที่ใช้ก็จะเป็นนี่เลยครับ Elite Countdown นะครับ Countdown Elite ตัวเท่านี้ เดี๋ยวลองดูครับ สิ่งหนึ่งที่รู้สึกได้เนี่ยก็คือการสื่อสารนะครับ การเต้นของเหยื่อเขาดาว แล้วก็ตอนจมนะครับ สัมผัสพื้นสามารถรับรู้กันได้ครับนะฮะอันนี้ก็ถือว่ามันเป็นคันที่สื่อสารกับเราได้ดีนะครับ กับปลายสาย อืมส่วนเรื่องการทำระยะและทิศทางนะครับ เมื่อแมทสาย แมทน้ำหนักเหยื่อได้ดีเหมาะสมแล้ว ไม่ผิดหวังครับ อยากให้ตกตรงไหนตกได้ อยากให้ได้ระยะเท่าไหนทำได้อย่างที่คิดครับ เรียบร้อย เนี่ยครับพละกำลังการคุมปลาก็ทำได้ดีนะครับ อืม เนี่ยครับครบถ้วนทุกความต้องการครับ Classic Vaaksy คงเป็นอีกหนึ่งคันที่จะติดมือผมไปอีกนานครับ